ในวันเกิดของคุณสุกิจ แล้วก็พิสุนีแล้วก็ ลูกสาวได้มาทำบุญ เป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันเกิด โดยระลึกพระสงฆ์วัดสุทัศน์ คราวนี้พระสงฆ์วัดสุทัศน์ก็ต้องกล่าวคำระลึกถึง ทั้งสองท่านน้องๆและก็ลูกๆทุกคนว่า นับปีไม่ได้แล้วที่เราได้รู้จักกันมา นับแต่การ เปิดพระวิหาร แล้วก็มีการติดไฟ ฟ้า ที่ เพดาน ก็ได้พี่สุกิจ ครอบครัวของเราในนามบริษัทวิชูปกรณ์จำกัด ได้ทุ่มเทเพื่อ วัดสุทัศน์ ตลอดมาใช้เวลาเดือนหนึ่งในการปรับระบบไฟฟ้า เอามาใช้เวลาเดือนหนึ่งนี้เราทุกข์ยากลำบากด้วยกันมา จนกระทั่งพระกว่าพระจะยิ้มได้ กว่าคนจะถ่ายรูปได้เนี่ย ใช้เวลานาน ใช้ทุนทรัพย์เยอะซึ่งตอนนั้นอาตมาก็ไม่มีทุนทรัพย์อะไรเลย ก็ได้อาศัยครอบครัวนี้คงเป็นบุญเป็นกุศล ที่ว่ามีความผูกพันกับวัดสุทัศน์มา วัดสุทัศน์สร้างรัชกาลที่หนึ่ง เสร็จรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามท่านโปรดชาวจีน ท่านให้โอกาสแต่ชาวจีน ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยในใต้ร่มพระบรมสมภาร ใครเก่งอะไรท่านส่งเสริมหมดและห้ามรังแกคนจีน ชาวจีนทั่วประเทศไทย ต้องระลึกถึงพระคุณรัชกาลที่สามให้มากๆ เป็นขุนน้ำขุนนางมียศศักดิ์ใหญ่โต เพราะฉะนั้นเมื่อทำวัดสุทัศน์ ทำไมพี่ทั้งสองจึงมารู้จักกัน ก็เพราะว่าเป็นบารมีรัชกาลที่สาม คือพระมหาเจษฎาราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นมาเราก็เปลี่ยนแปลงการถวายเทียนพรรษา เป็นการถวายหลอดไฟฟ้าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหม ก็ พี่สุกิจกับฉันนี่แหละเป็นคนร่วมกันคิดจากนั้นมาก็กลายเป็นฟลูออเรสเซนต์จนกระทั่งพัฒนามาถึง ปัจจุบันนี้ก็เป็นหลอดกลมๆ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับ ท่านเจ้าคุณพระธรรมภรณ์ อาตมาก็ถือว่าเป็นน้องทั้งหมด พระครูประสวท่านในดรคุณก็เป็นน้องเล็ก กล่าวถึงเฉพาะท่านเจ้าคุณรัฐมาภรณ์ก่อน ตอนนั้นท่านก็อยู่คณะสองวัดสุทัศน์ แล้วมีการ <coughs> ปรับเปลี่ยนย้ายจากคณะสิบสองคณะสิบสองไปคณะหนึ่ง ได้พี่ทั้งสองคนได้บูรณะคณะสิบสองอย่างดีเลย ก็เลยไปขอร้องให้ท่านว่าย้ายเถอะ เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคแล้วไปอยู่อาศัยบารมีก็ เราก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง จากนั้นมาเจ้าคุณพระธรรมภรณ์ก็มาย้ายมาอยู่คณะสิบสองได้เป็นเจ้าคณะ จากเจ้าคณะก็ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส จากผู้ช่วยเจ้าอาวาสกลับมาเป็น พระราชคณะจนถึงเรื่อยมาจนถึง เป็นเจ้าคุณชั้นราชเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นเลขานุการวัด คิดเดาในใจว่าท่านไม่ค่อยพูดหรอกว่า นับตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบมาเนี่ย จนถึงวันนี้ คิดว่าท่านเข้าคณะออกคณะที่ไหนท่านคงเห็นหน้าพี่ทั้งสองเห็นหน้า หลานๆทุกคน แล้วก็จะเห็นไปยันตายถ้าตราบใดที่ท่านไม่ย้ายไป นี่คืออุปการะคุณสำหรับพระครูปลัดสุวัฒนดิลกคุณพระครูสุภาพ ก็ถือว่าเป็นน้องคนเล็ก ก็ทำงานหนัก แต่ให้ให้ความเคารพนับถืออย่างมาก มีอะไรก็คุยกับน้องคนเล็กมากกว่ามากกว่าอาตมา นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะพูดจากนั้นมาความสัมพันธ์ก็ กระชับเกลียวเหนียวแน่นจนถึงวันนี้นับพศไม่ได้แล้ว ถ้านับพศลูกสาวก็ เห็นหนูหน้าอายุเท่าไหร่แล้วลูก จำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมมันเป็น uncountable คือจำไม่ได้นับไม่ได้แล้วความผูกพันอันนั้นมีความสำคัญ อาม่าซึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็รักอาตมาเหมือนลูก ไม่เช่นนั้นก็ไม่ ไม่ต้ม พะโล้เป็ดมาถวายดูท่านกุริกุจอ แล้วเป็นสมบัติสืบทอดมาถึงภิกษุณี อันนี้ก็คือความในใจอยากจะพูดความในใจมีต้องเยอะแยะที่เป็นสิ่งที่ดี จากนั้นก็ไปทำบุญที่อื่นๆก็ไม่ว่าอะไรก็สนับสนุน เอ่อต่อมาก็ ที่ใหญ่ๆก็คือวัดคึกคัก วัดคึกคักนี่ทำไม่ได้ เอ่อพี่ทั้งสองคนไม่ได้พี่ดวงพร แล้วก็คุณแม่มาลีอีกคนหนึ่งซึ่ง เขาอยากจะทอดกฐินเพราะชีวิตไม่เคยทอดกฐินเลย ของเราหมดไปประมาณเท่าไหร่พี่สุกิจ
อะไรฮะ
วัดคึกคักหมดไปประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จำหลังคา
รู้แต่มันหลังคาล้านกว่าบาทอะที่
ไม่ไม่ใช่ล้านกว่าบาทนะ มันหลังคาเยอะนะแล้วก็มา
หลาย ล้านกว่าหรือสองล้านกว่าผมจำไม่ได้
เพดานใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีปูกระเบื้องสุดท้าย
ไฟฟ้าปลูกกระเบื้องเป็นศาลาหลังใหญ่
ไฟฟ้าให้ทอดเป็นสามครั้งไฟฟ้า
ก็เยอะเดี๋ยวไปลองประเมินตัวเลขดู
ไม่ไม่ไม่กี่แสน
ฮะ เยอะเยอะ
มีไฟฟ้าสุดท้าย
สามกว่า
กระ กับกับกระเบื้องแพงกว่า
สามสี่นะสามถึงสี่ล้าน
อย่าไปนับเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งละ
อ่ะ เดี๋ยวก็ นะก็อนุโมทนานะ
เอ๊ะเจอเจ้าคุณฉลองทีไรถูกหวยทุกทีว่ะ
อ่าฮะโชคดีโชคดีแล้วพระคณาจารย์ก็อนุโมทนานะ
อาจารย์เรา
อาจากนี้ไปก็เพื่อจะให้เวลารวบรัดกระชับเข้าก็ เอ่อธรรมกิจไปที่หน้าห้องมีถุงอยู่สองถุง อันนี้เป็น พระรอด ลำพูนกรุมหาวัน ได้มาเมื่อสักหกวันที่แล้ว กรุมหาวันนี่พระนางจามเทวีใช่ไหม
มีสร้อยให้ผมด้วยป่ะ
เดี๋ยวเอาจากเขานู่น อย่าเพิ่งพูดนั่นจะพูดเป็นงานเป็นการเดี๋ยวก่อนสิ อันนี้เป็นพระรอดมหาวันนะ และขี้กรุเนี่ยยังจับอยู่ ขี้กรุพระรอดมหาวันเนี่ยเขาเรียกกรีดกระจก กรีดหมายความว่ากระจกที่ หน้าโต๊ะเนี่ยลองกรีดดู พระรอดไม่เป็นไรมุมเนี่ยไม่เป็นไรแต่กระจกเนี่ยจะเป็นรอยลึก เขาเรียก กรีดกระจก
สมาคมเด็ก
อันนี้
ใช่ไหมไปสี
เป็นเอ่อเป็นแร่ดินที่อัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วก็ขี้กรุไม่มีเออขี้กรุไม่ได้เพิ่มแล้วเป็น เออมีโยมคนหนึ่งเขาเป็นเมีย เมียภรรยาของ เออ ราชองครักษ์พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีที่ตั้งร้อยยี่สิบไร่ ไม่ได้ไปให้ใครแล้วก็สืบทอดกันมา วันหนึ่งเขามาบอกว่าท่านเจ้าคุณ มีพระรอด แล้ว หนูไม่รู้จะไปให้ใคร เออไม่รู้จะให้ใครก็ท่านเจ้าคุณเอาไปให้ที่ อุปรักษ์คุณ คุณท่านเจ้าคุณนะฮะ และพระรอดนี้ก็จะเป็น เป็นดินเออจริงๆพระรอดมีหลายสีนะ ที่เราเห็นเห็นที่เขาเล่นกันเนี่ยไม่ใช่ของแท้ พระรอดจะมีหลายสีมันรู้สึกมีสิบสีตอนหลังท่านเจ้าคุณ อาจารย์หลวงน้าหนอมเนี่ยสร้างมามีสิบเอ็ดสีใช่ไหม ดินแต่ละที่มันสีต่างกัน แต่อันเนี้ยมันจะมีแร่ แร่เหล็กอยู่ ถึงได้กี่กระจก มันจะแข็งกว่ากระจก แล้วก็ถ้าขุดดูที่สุโขทัยเนี่ย เขาจะมีแร่เหล็กชนิดหนึ่งเออสมัยก่อนเนี่ยขุดไปไปเจอแร่เหล็ก แร่เหล็กเกิดจากการหลอมเหลวของ เออศิลาแลงที่ไหลมารวมกัน ส่วนที่เป็นหินก็เป็นหินเป็นศิลาแลงที่ค้างๆอยู่จะเป็นสีแดง แต่ถ้ามารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นบ่อแร่เหล็ก ขุดไปเนี่ยมันจะแตกออกเป็น ลูกเต๋าเขาเรียก ข้าวตอกพระร่วงหยิบมาป๊อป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 เป็นข้าวตอกพระร่วงทั้งหมดเขาจะมาเจียเป็นหัวหัวหัวแหวน และอันนี้ก็เป็นพระเก่าเพราะฉะนั้น ก็มอบให้เพราะว่าเอาไป อะไรฮะ ใส่กรอบแล้วห้อยคอเสียเพราะว่ามา ใกล้วันเกิดก็เป็นของเรา นั่นก็ขออนุโมทนา ก็ขอมอบ อ่ะถ้าคุณเผื่อจะโชคดีแทงถูกหวยเยอะๆอ่ะ คุณสุกิตมา มารับมอบ ยืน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 นี่มันยืนตรงนี้
นี่แปลกจริงๆนะเจ้าคุณไม่ค่อยพูดเล่น
ยืนตรงนี้ถ้าคุณยืนถ้าคุณยืนถ้าคุณยืนดิ
เวลาก่อนจะพบท่านทีไรถูกก็ทีงวดนี้ไม่เคยฝ่ามือจากเจ้ามา
ถ้าคุณยืนนี่ยืนยืนมอบ อ้าวยืนยืนมอบไปตรงนี้อ้าวช้าๆเอาพนมมือว่ายืนไม่ต้องนั่งยืนยืน
เขาผม บอกรู้ไปสวยๆนะ
อ้าว พระรอบไม่ต้องสวยหรอก อ่ะซอสเก็บไว้
ดูพระรอบ ผมมีองค์ใหญ่ที่ที่
อ่ะประเคนเลยมา จะได้กรวดน้ำเดี๋ยวไม่ทันมามาช่วยกันมา
มา
อันไหนเขาจะคุณเจ้าคุณลาดล่ะเลือกไปแบ่งกันเอง เป็นชุดป่ะ
ไม่ได้นี่นี่ของท่านนี่ของท่าน
อ่าอ่าอ่า
นี่เหมือนกัน เย็นตาโฟมีเกาเหลาเกาเส้น และนี่ของท่าน
อ่า อ่ามาของฉันใช่ไหม
เจ้าคุณพิพิธเนี่ย
เจ้าคุณพิพิธ
อ่ามามา
นี่โกนหนวดอ่ะท่านเป็นคนสั่งมาแจกเขาหมด
อ่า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  อ่าเจ้าคุณลาด
ถวาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง นะโมพุทธยมะอาอุเสวสุกรมาทกิริมิติกิรุมุตุกิริมิเตจิเจรุนิ มาเอาอวรพุทโธพระเจ้าพนิธโมพระธรรมพนิสุขุพระสงฆ์พระพุทธพุทธเวธเวสังเวองค์การพิทุนาอุปนาพระมสบดี นามะอธิกปะกเปปัญจปฐมทิสวะนโมทิยาตนากสิมรอคคมรอ นามานาอนกนกะกอนอนักะอังมิอุมิอามิไม่สตังสุนพุทธังสุนาอะ อิติปิสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปติอิภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต